สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนมื้อนี้เอาเมนูแซ่บๆมาฝากนะครับ แกงหน่อไม้ครับผมตำเครื่องเรียบร้อยครับผมใส่ข้าวเบื่อลงไปครับผมคนโคเล่โคเล่ครับผมน้ำยานางก็บ่ได้คั้นนะครับสีแหล่ๆจักหน่อยจากตลาดครับผมโอ้ยลิ้นลิ้นพันล่ะพี่น้องเอ้ยเอาใส่ปลาแดกลงไปชูรสเนี่ยใส่หลายๆรสพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาจักสองสามรอบสี่ห้ารอบใส่ไปเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับโคเล่โคเล่บัดนี้เบ้ยคนก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวข้าวเบื่อมันสิติดก้นกระทะมันสิเหม็นไหม้มันสิบ่แซ่บเด้อครับเด้อ โอ้สีสันพี่น้องหอมคัก โอ้เสร็จแล้วก็ใส่บวบงูลงไปพี่น้องแล้วก็เห็ดขาวจักเห็ดเอียงดอกเขาเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหยังน้อบอก ผมเด้อครับเด้อมาคอมเมนต์บอกเนี่ยบัดนี้ก็ คนโคเล่โคเล่คือเก่าครับผมให้มันสุกจักหน่อยใส่ผักขาลงไปครับผม ตามด้วยใบมั่งลักๆอ่าใบใบผักอีตูเฮาน่ะครับโอ้ยลิ้นพันบ่ทันได้จักเบกพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่ละสีสันพี่น้องก็โคเล่โคเล่ให้ผักมันสลบจักหน่อยครับผม เมนูนี้โอ้แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยจะแซ่บขนาดครับผม เป็นไงครับเนี่ยสีสันเสร็จเรียบร้อยครับผมแกงหน่อไม้แกงในกระทะตักลงหม้อพี่น้อง กับข้าวก็แซ่บกับแกล้มก็โอ้ยสุดยอดครับผมสดร้อน มาเด้อมาเด้อเมนูนี่ครับผมแกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเฮาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่มารับชมจวดครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เอาเมนูแซ่บๆมาฝากนะครับเด้อปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผมสูตรสดได้นะครับเด้อไปลงมือทำกันครับผม ข่าตะไคร้ลงไปพี่น้อง ใส่ปลาดุกลงไปครับน้ำปลาแดกนัวๆใส่ลงไปพี่น้องใส่น้ำหลายๆเด้อพอได้สดต้นหอมลงไปครับผมบักพริกสดครับผมเพิ่มความจัดจ้านเบิ่งสีสันพี่น้องอ่า สูตรนี้ใส่ดอกข่านำนะครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บตะนายน้ำปลาลงไปครับผม ตามด้วยพะเยสู้ใส่หลายๆพี่น้องมันยังแซ่บ <laughs> บักพริกขั่วใหม่ๆใส่ลงไปครับผม ต้นหอมพี่น้อง โอ้ยผักอีตูพี่น้อง ผักซี่ลาวพี่น้องใส่ลงไป แล้วก็ทำการโคเล่โคเล่จักหน่อยพี่น้องเบ้ยพี่น้องเอ้ยหอมอุ้ยหุยมาเตะหูดังแมบๆลุงแอกพาแซ่บล่ะพี่น้อง พูดแล้ว เฮ็ดเบิ่งเด้อครับเมนูนี่แซ่บๆครับผม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผมสูตรสดน้ำได้ เสร็จเรียบร้อยครับผมตักลงถ้วย เบิ่งที่ละสีสันพี่น้อง แซ่บอีหลีนะครับเมนูนี้ โดนๆเฮ็ดกินครับผมปลาดุกต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำหลายๆพี่น้องสูตรสดได้เนาะครับเนาะสดน้ำมันฮ้อน มาครับกินข้าวนำกันครับผมมักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอกแน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ลุงแอกเอาเมนูแซ่บๆมาฝากด้วยครับพี่น้อง นี่ครับออเดอร์ที่ลุงแอกเฮ็ดอ่าส่งลูกค้าด้วยครับอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวด้วยครับเด้อเบิ่งเอาพี่น้องนี่ทอด ทอดฟรีหนึ่งกิโลครับผม หลายเติบพี่น้องเบิ่งเอารสโอ้ยกินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งนะพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้องเมนูนี่โอ้ยเบิ่งสีพี่น้องเป็นตาแซ่บหลายอันนี้ก็เป็นปลานิ่นทอดเด้อครับเด้อฝีมือปลานี่อันนี้ ทอดเสร็จเรียบร้อยเหลืองอ่องตองพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวครับผมฝีมือลุงแอกพาแซ่บเนาะครับเนาะ นี่ครับทอดฟรีบริการทอดฟรีส่งลูกค้าครับผม เสร็จแล้วก็เทลงถาดพักน้ำมันครับผมเบิ่งสีสันพี่น้อง อันนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับเด้อที่ลุงแอกเฮ็ดขายครับผม เฮ็ดยามใดลูกค้าก็สั่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมพุ่นละสีสันเบิ่งเอารสพี่น้อง โลละสามร้อยแปดสิบบาทพี่น้องเบิ่งเอาแพงบ่แพง สมราคาพี่น้อง สุดยอดดีๆครับผมเนื้อแดดเดียวนี่ ลุงแอกก็มักกินเนื้อนะแซ่บหลายพี่น้อง มันเป็นอหย่างที่แบบกินกับข้าวเหนียวแล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้าแซ่บก็คือแซ่บมาแล้วเอ้า เสร็จแล้วครับปลานิ่นทอดหมูแดดเดียวนี่ก็แซ่บครับผมเนื้อนุ่มบ่เหนียวนะครับลุงแอกมักนี่สุดยอดครับผม เนื้อนี่ก็บ่เหนียวครับผมอ่าอันนี้บ่ได้ทอดก็สิแพ็คใส่ถุงซีลส่งเขานะครับ เป็นส่งแบบสดหมูแดดเดียวนี่ขายอยู่สองร้อยแปดสิบพี่น้อง โลนึงนะบ่แพงดอก สั่งได้ใส่ชูรสบ่ใส่ชูรสบอกได้เบิดพี่น้องเฮ็ดได้เบิดเนื้อแดดเดียวนี่ใส่หวานหรือบ่ใส่หวานก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเนาะครับเนาะ อ้าวขอบคุณนะครับที่เขามารับชม พี่ๆน้องๆมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอกในเด้อครับเด้อไปครับจวดขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เอาเมนูแสนอร่อยมาฝากครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นไวๆครับผม ไวๆลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับโอ้โหชามนี้สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เส้นเล็กนะครับเส้นเล็กหมูหมักลูกชิ้นครับผม ร้านนี้ลุงแอ๊กไปกินประจำนะครับอ่าถ้าเป็นหมูนี่ก็สามสิบบาทเองพี่น้องไม่แพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของลุงแอ๊กนะครับนี่คือไวๆลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนี่ปลาเขาจะต้มต่างหากนะครับเนื้อเปื่อยเขาจะ แยกหม้อนะครับเนี่ยโอ้โหให้อย่างเยอะครับผมสี่สิบบาท แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับสดร้อนๆพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัวน้ำซุปเขาสุดยอดครับผมนี่ครับ ดูหน้าตาครับพี่น้องสี่สิบบาทร้านอย่าย้อยนะครับแต่ไม่หยดครับผม ลุงแอ๊กไปกินประจำนะครับร้านนี้เป็นร้านบ้านๆครับผมแต่ว่าโอ้โหทำอร่อยครับผม มีกับข้าวมีทุกอย่างครับผมมีอาหารตามสั่งมีผัดกะเพรา มีราดหน้ามีทุกอย่างนะครับ แกขายไม่แพงครับสามสิบบาทแค่นั้นนะครับ นี่ครับพี่น้องดูเนื้อเปื่อยเด้งๆนะครับ สุดยอดแกทำใหม่ๆเลยครับ เนื้อเปื่อยนี่แกตุ๋นเตาฟืนนะครับ แล้วแกค่อยมาตั้งหม้อเป็นเตาแก๊สนะครับ โอ้โห มาทานด้วยกันครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำเมนูแสนอร่อยนะครับ มาฝากครับผมเป็นหมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวแล้วก็ปลาแดดเดียวนะครับ ที่ลุงแอ๊กทำขายอยู่เป็นประจำนะครับ นี่ครับ วันหยุดจะรับออเดอร์มานะครับ แล้วก็มาทำส่งลูกค้าครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวทอดนะครับ นี่ครับลุงแอ๊กขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ หมูแดดเดียวครับผม ดูสีสันพี่น้องกินกับข้าวเหนียวส้มตำสักครกรับรองว่าอร่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทอดนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับลุงแอ๊กขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อกิโลครับผม เป็นไงครับน่าทานมากๆครับผม เทลงจานนะครับเนี่ยลุงแอ๊กทำหลายอย่างนะครับ มีปลาเกลือด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าสั่งนะบริการทอดฟรีนะครับ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว แล้วก็จะมีปลาดุกแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวปลานิลแดดเดียวนะครับ นี่ครับทอดออกมาแล้วสีสันก็ประมาณนี้นะครับน่าทานพี่น้องอุ้ยหอมอร่อยครับผมไม่เหนียวเนื้อนุ่มนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหมูแดดเดียวหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ครึ่งกิโล อันนี้ครึ่งกิโลครับผม บริการทอดฟรี อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ ดูสีสันพี่น้อง โอ้โหกินกับข้าวเหนียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงแอ๊กด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้เอาเมนูกับแกล้มมาฝากพี่น้องด้วยครับ เมนูแซ่บๆครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่งเอาครับผม เมนูกับแกล้มกินกับข้าวกับแซ่บครับผมโดนๆเฮ็ดไปครับ ไปผัดกันเลยครับผม เมนูนี้ เมนูข้าวหมดหม้อครับผม ผัดพริกแกงให้หอมพี่น้อง เอาปลาไหลที่เราล้างทำความสะอาดใส่ลงไปพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับเด้อ ผัดไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆให้หอมใส่บะเขือลงไปครับผม มีผักหยังก็ใส่เนาะครับเนาะ ผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆครับผม เสร็จแล้วพระเยซูครับผม ใส่หลายๆพี่น้องจังแซ่บรสดีครับผม น้ำมันหอยสูตรไปสูตรมันนะครับบัดนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาจักสองสามรอบเพิ่มความหอมพี่น้องอุ้ยสีสันพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่พริกแกงหลายๆนะครับเด้อให้มันถึงเครื่อง เอาพอรสชาติได้แล้วพี่น้องเอาก็ใส่พริกไทยอ่อนกับกระชายลงไปครับผมบัดนี้ก็ทำการโคเล่โคเล่จักหน่อยพี่น้องอุ้ยเมนูนี้พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลห้าสิบบาทคุ้มจะได้ครับ นี่ครับใส่ใบกะเพราลงไปหอมๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยโดนๆเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยจังไดก็แซ่บเมนูนี่เบิ่งรสสีสันเบ้ยจวดขนาดเหล้าขาวจักเปกเด้อพี่น้องเด้อไปแซ่บๆน้ำกันครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ